เมื่อวานข้างบนออกอะไรเมื่อวานข้างบนออก ดึงมา19ไม่ไป
<laughs>
มันบอกว่าเนี่ย19วะ
ครับผม
519เขาไล่เบื่อเนี่ย
ครับ
จะได้นางลงผู้ใดได้ งวดที่มาอยู่ได้นี่ละ
อืม
50 บวก 50เป็นเท่าไหร่ ดึงมา เห็นมาได้ติดต่อยอดวิว100 กว่าล้านตัวดังทุกเพจ
โอ้ย ไก่หยังไก่ปริญญาตีบ่เหรอเมื่อเขาโหดปวดแต่บาน
อ๋อไก่วิเศษไก่ แต่ว่าไก่ขันเทพยังเนาะผมเบิดหนีเบิดสินย้อนเขาดิตัว
แม่นบ่พอ
แมน
โอ้มาคักแน่แต่วันนี้ฮะ
นี่เป็นล้านเงินแสนเนี่ยมันนี่แหละ
ปาดตัว
ได้เมียเป็นโหลย้อนมันนี่ได้
ฮะ
ได้เมียเป็นโหลก็ย้อนมันนี่เหรอ
ได้เมียเป็นโลย้อนไก่นี่
แมน
ผมให้ผมบูชาสกไก่นี่มั้ย
มากับหลายทง เอาผู้สาวมาแล้วสามคนกับเบาเนี่ย
เนี่ย
แมน
โอ้ยจะมัน
บวกเลขเป็นลบเลขเป็นคาบเลขเป็นวัตถุยาง
บ่
5 บวก 5เป็นเท่าไหร่
เนี่ย โอ้ย5 บวก 5เป็น 10ครับผู้ชมครับโอ้ยข่อยกับเงือดไก่
นี่เอาเลยตามที่เอ็ดได้ย้ายเนอะ
พามาเบิง
บ่
ไก่ปริญญาพ่อพี่น้อง
ไล่สดเลย
แต่ข่อยกับบ่ปองป่านนี้
เก่งก็ย้ายบ่31วันได้ย้ายเดือนนี่เด้อ ได้น้ำเขาเจ้าน้อยบ่ได้ย้ายหมู่บ้าน ที่กินบ่
ไก่ตัวนี้บอกพ่อบอกไอ้
นี่ละ
519น่ะ
ตัวนี้แหละได้ทั้งบนทั้งล่างกับวันนี่
บ่ ปาดตัว
ผู้เจ้าเมืองท้าติดต่อรวยมัดเขาจะโอนไหมผมคนละหมื่นสองหมื่นจะเสามาเนี่ย
บ่
ได้บอกแล้วงานไปก่อนเดี๋ยวตอนเที่ยงไปเอาผมบ่ว่างเสร็จ
โอ
มาของบัญชีแล้วล่ะ
้
ดังหอดใต้หอดเหนือ
ครับผม
นี่เขาวิเศษนี่ได้กินเทเม็ดตอนนี้รางวัลเขาตอนนี้
อืม
รางวัลกินเทเม็ด2 เม็ดถามปุ๊บได้ปั๊บได้ต้องเขาบ่วัน อาลูกละหมู่บ้านข้างบนออกหยังสองตัว นี่ จะมีหนีบ่ย้ายตอนนี้
หลายโพด
นางลง3 นาทีขนาดเมื่อแต่ก็จะเมื่อยืนอยู่หัน นี่ย้ายแล้วย้ายอยู่นี่ย้ายนี่งวดที่มานั่งลงเขาจะได้ผู้ใดนั่งลงไข่ผู้นั้น ถ้ายืนตาเหลี่ยมแม่ที่ถือผู้ใดคน
นั่งจังไงล่ะวะ จังไง
นั่งพับเพียบบ่
นั่งเขาจะด้วยนั่งลงนั่งเลยนั่งตามสบายสองตอนนั่งลง
โอ้บอกว่าไม่นั่งพับเพียบ
ไม่หนีสิพี่ตำราอ่านให้ฟังเจ้าเกิดพ่อสอนยังไง
พศ13จ้ะ
13 ปีจอนางลงเธอสุพังแป๊บเดียว3 นาที
เนี่ย
เหยียบผมไปนะไม่ได้เดี๋ยวมัดผมความจิตอยู่ใส่หัวเขาเจ้า
ฮะ
ลูกพี่กลับอยู่ไหนมาลูกพี่บ่อยู่นี่เดี๋ยวเหยียบไป นี่ก้อนหินว่าแต่ลูกพี่ก้อนหินมาไหนบ่บันไหม นี่ไหมนี่ไหมว่าทำได้บ่เนี่ย พี่
ว่ามาถึงห้อง
ฮะ เดี๋ยวต้องตามพี่สิ อย่ามานั่งสาพี่นั่งดีๆเขาก็โซ่ผมเจ้าเกิดวันอย่างไร
ว่า คนว่าวันพฤหัสล่ะจักสิแม่นบ่แม่น
เรียนหยัง
เรียนพฤศจิกาวันที่ 5พศ13
เขาสอนอะไร ยาพ่อสอน ได้น้องเขาบ่มวันเนี่ย
บ่ก็ยังว่าเพิ่นได้ทืดๆก็บ่ได้
โอ้ย
เพิ่นน่ะได้ตั้งว่า900,000ก็ยังว่า
จะบ่ได้บังติดต่อเขาสิ
บ่เหลหนูบ่ค่อยนั่น
บางคนเขาจะเห็นผู้เฒ่าแบบนี้
บ่
ซื้อบ่ทันเหลือแต่
โอ้เสียดายเด้เนาะพอเนาะ
ผู้ก็อยากเบิ่งทันผมไป
บ่
เบิ่งกินนครพนมมือเขาเจ้าลักไทย
โอ้
ออกปั๊บทั้งบนทั้งล่างหาหนึ่งเก้าทั้ง 41แมน
บ่
ออกอยู่รถเจ้าของเพิ่นมีหมู่บ้านนี่บ่
ลูกหลานเบิ่งให้แล้วดู ที่ไอ้จอยได้เจ้า
จ้า
เอาจังบาทเบิ่งให้แล้วดู50 บาทได้ใช่เดี๋ยวเบิ่งให้ เบิ่งได้ทั้งลูกทั้งผัว งวดสิมาอยู่ในนี่แหละเดี๋ยวมาต่อได้เจ้ารถ
เอาบ่มีเงินทอนนี่เหรอพ่อ
ถอนเอาถอนได้ ถอนได้ถอนได้
10 บาทนั่นน่ะ
เดี๋ยวกูถอนไปให้
เอาว่าสิมาให้ลวกสามตัวนี่เด้อ
หามไปลงเฟซลงไลน์เด้อ
จ้า
มีกายถือเลขเยอะเดียวพระเจ้า
ก็ถือจักเสียแต่ปีกายกับปีนี้ล่ะ
ถือกินมา2 ปี
จ้า
ว่าก็ซื้อว่าได้หลายแม่เจ้าสัน
โอ้ยบ่อยากพาก
มีบ่
โอ้ยบ่ว่ายังว่า
บ่ว่าตะกิโลหลายแม่แล้ว วันนี้พี่สร้างเจ้าสิได้ลาบก่อนใหญ่อยู่เด้อ
ปีไรล่ะ
ปีนี้ละ
ค่ะ
53มาเด้อ
ค่ะ53
ช้างหมายเลข52หมายเลข52มา
อืม
นี่อีพ่อสั่งมือยาวสาวได้สาวเด้อเจ้าเด้อ เอาดีงวดสิมาไปเปิดเบิ่งอยู่บ้านเจ้าผู้ใดเบิ่งน้ำเด้อ
จ้าค่ะ
แม่
เถือถ้าบุญน้ำไก่หน่อยจะพันเนี่ยแหละยางตามใจขาดตัว
จ้า
อืม
ละร้อยขึ้นไปเด้อ
ไว้ขอเบอร์โทรไปนะ
คันซื้อ20 30 บาทผมบ่ให้ได้ยางตามใจขาด100
อืม
บาทเพราะว่าผมซื้อไปถ้าบุญนะผมจะพันเนี่ยเด้อเดี๋ยวจะให้
จ้า จ้า
แม่
ฟังเดี๋ยวจะอ่านฟัง
ยายไผเบิ่งน้ำให้แต่ข่อยนี่เบิ่งน้ำเห็นไหม
ฟังมาท่านแล้วจะรู้ผมรู้เดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง ปีนี้ท่านพึ่งช้างจิตใจสว่างดวงชะตาดี
ค่ะ
ฝูงหมู่โจรไม่กล้ามาเบียดเบียนถึงครองสุขเสถียรนอนในบ้าน สบายกายเป็นอยู่ เงินคำกำแก้วของดีอันประเสริฐหรือยศถาบรรดาศักดิ์จะไหลมาเทมาอายุยืนยาวชีวิตราบรื่นอายุโดนเติมอยู่ดอกเกี้ยเจ้า 80 90อยู่ดอกย่างหน่อยแต่บางรายมือก่อนบ่ทันแล้วขันแล้วผมจะบอกเราจะเพิ่มลุก
จ้า
เป็นหมาขาวมาเกิดเจ้าพ่อปานกลางบ่รวยบ่จนพ่อได้กินในทานได้เจ้าเด้อ
จ้า
บริบัติพ่อแม่กับปานกลางคือกันยังบ่ได้ผู้เฒ่าตัวนี้
เบิดไปแล้วเบิดปลาจีนปลาห้างไปแล้ว
บ่แล้วถ้าบุญเลยเด้อ ของเจ้าตัวคุ้มทองหมายเลข2ย่างหน่อยในชีวิตสิมี2 บาทอยู่ดอกทองเด้อ
จ้า
แต่เกิดมาหอดไป
บ่ทันเห็นท้องจะเกลือมิแต่ขายกิน
บ่มีที่เห็นปีนี้แหละปีนี้แหละที่เห็นแปลแต่ภาพไปเมื่อแล้วบ่
แต่สภาพเบิด
ทอง พ่อบ้านยังบ่ตอนนี้
พ่อบ้านก็ยังเลี้ยงงัวเลี้ยงควายงอกๆอยู่
เราเกิ ดพ่อสอนพ่อบ้าน
09จ้ะ
ผู้นี้ผู้แรกผู้สอง
ผู้แรก
ที่มาเมียเด้อ
จ้ะ
เจ้าชี้หน้าตัวนี้เราชี้หน้าตัวนี้บ่แม่นครูเด้อยังสิได้ไปหนาอยู่เด้อผัวเด้อ
อ้าวแห้งว่าเสียผู้เดียวแห้งนายผู้ชายอยู่เนี่ย
บ่ นายไปไหนก็ตามเวลาที่มาโดยอัตโนมัติ
ว่ามีของดีหยังย้ายมาแบ่งข่อยได้เปียงกันแน่น
โอ้ยนอกจากผัวสิตายหรอก
มีจากลูก
ฮะ
ลูกมีจากคน
สี่จ้ะ
ผู้ใหญ่ปียังหรือจักบ่
ผู้ใหญ่พศ33จะปียังได้บัด
3 ปีมันเมียวันหยังคนเนี่ย
พระนังข้าน
ผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชาย
ได้จากเมียแล้วบ่เนี่ย
โอ้ยนับหลง
ย่างตามเครื่องโหลเด้อลูกไฟเจ้าเมียหลายผมว่าหมอนี่สิรวยเด้เมียเยอะแต่รวย
จ้ะแมน อันนี้ยอมรับ บ่
มาพญาเลี้ยงคนนี่เห็นบ่พญามีเมียหลายก็ลูกเจ้าละ
อืม
ต่อไปแกเสียรวย
นี่
ผู้อันสองพ่อสอนหยัง
อัน37ไหมพอ
37 ปีจอวันหยัง
วันอาทิตย์
ผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชาย
แต่งงานไป
ห่วยเอาเมียแล้ว
ปีนี้ดวงดีอยู่ผู้สามเด้
ผู้สามหันอ้วนตุรู้
พ่อสอนหยัง
ผู้สวยยังเมื่อบัน54บ่บัน
54กระต่ายวันหยังบ่เนี่ย วันหยัง
ว่าบ่ว่า จำซื้อซุ่มลูกผู้หญิงบ่ค่อยได้เพราะว่าผู้ชายมันตั้งซื้อมันมือเกิดมันลมไหม
ผู้น้อยเด้ เดี๋ยวเอาเบอร์โทรไว้ไปเบิ่งว่าเดี๋ยวพี่เขาโทรมาถามผมมือแรงอะไรมือไหนฝากโทรมา จะได้มือไหนโทรมาเบอร์โทรใจหายย่างตามใจขาโทร100 200เด้อ
จ้า
ไปหมดนี่
จ้าสาธุ
เขาซื้อดอกกุหลาบให้กันวันที่ไหนลูกเขาซื้อดอกกุหลาบให้กัน ดึงมาดึงมาเขาซื้อดอกกุหลาบอย่างเงี้ยเสียว่าเจ้า
บ่เคยซื้อจักเที่ยครับผม
เดียนหนาเด้อนี่งวดหนาอยู่นี่ นี่งวดหน้าเจ๊อย่ามาดีนางลง3 นาทีไม่หนีบ่หมดเจ้า
เออ
เห็นบ่ไล่สวนบ้านนี่519ถือทั่วโลก ผู้ใดบ่
นี่บ่
ไก่น้อยไล่สวนบ้านแม่บ่เห็นติ
ไก่น้อย
บ่เมื่อนี่
ฮะ
มาหนีตะเมื่อ
บอกเขาจะไปรักท้ายอยู่หุ่นน่ะอยู่ไอ้นครพนมมันจะหลายมือแล้ว
อันนี้คิดราคายังไงกัน
ใกล้ตอดเลขนี่กระจายเท่านี้ใกล้ตอดเลขนี่กระจายเท่านี้เจ๊เบิ่งได้มันครอบครัว งวดที่มาอยู่นี่นี่ตอนเจ้าปุ๊บไปเปิดเบิ่งอยู่บ้านเจ้าเกิดพ่อสอหยัง
เอา
นางร้องเจ้าเกิดพ่อสอหยังเจ้า
เกิดพ.ศ. 39
วันหยัง
วันพุธ
เดือนหยังนางแก้วบ่ปวดขา
อันนู้นางว่าได้
นี่โอ้นางบ่ได้เดี๋ยวนางเหยียดขาก็ได้ หมู่บ้านได้ของเขาบ่
ได้จ้า
ได้บ่ลัง
อันได้เลขราง
ได้สองตัวลางบ่
แม่น
ได้ดินให้ลอตเตอรี่
เบอร์ทอง
โอ้บ่ต้องเอาลูกหลานนี่ผู้นี้แล้วมาแล้วถือหมู่บ้านแล้วถือตัวไหนมาเบิ่งดู ตัวนี้บ่เจ้าถือดึงมาตัวไหนดึงมาตัวนี้บ่ดึงมาอีก
แม่น
ตัวนี้บ่ ที่เขียนบ่เจ้าถือ
แม่น
นี่บ่ถือมาอยู่เอาบอกเขาสอนมาเดี๋ยวเบิ่งให้
39จ้า
วันหยัง
วันพุธกลางเว้น
วันพุธกลางเว้น
ค่ะ
ถือว่าเจ้าเมื่อวานนี่
บ่ถือผมน่ะ
บ่รับก็500บ่ ทางบนออกยังลูกเมื่อวานนี่19ใบวานนั่นบ่
เออ
แม่นบ่เจ๊
จ้า
ตอนนี้มีหนีบ่เจ้า
นี่จ้า
เอาลูกหลานเพิ่นมีหนี้มีสินปลดหนี้ปลดสินให้เพิ่นเจ้าเสียทีเดียวโทรมาขอได้ตลอดชีวิตได้เจ๊บ่ต้องเสียอีกเด้อ
จ้า
ถือว่าเป็นลูกศิษย์ผมแล้วตำรานี่เสียทีเดียวงวดสีมากันอยู่ในนี่แหละตอนนี้พวกไปเปิดเบิ่งอยู่บ้าน
จ้า
หัวสิได้อีกบ่ลูกสิได้เพิ่มบ่เบิ่งให้บ่เทียน
จ้า
คันเขาตอดเอาหลายวาสนาเจ้าดีถ้าเขาตอดเอาหน่อยวาสนาเจ้าหน่อยเต็มที่บ่เกิน999
โอ้ยเงินบ่หอด
อยากให้เขา เอาหน่อยให้เอาหลาย
อันแล้วแต่จ้าบ่ได้ถือกันมาหลายเพราะว่าบ่ได้ตั้งใจจะมาตลาดมาซื้อทอง
เอาจากบาทรวยมากเอามากรวยน้อยเอาน้อยเอาเท่าไหร่มา รวยเหรอเก้280อนาคตสิรวยเหรอเจ้าเอาใส่เหนียวสิเบิ่งให้วาสนาหลายอยู่หรอก นี่ไปหนาสิเป็นคุณนายเหรอเจ้า อนาคตจะเป็นคุณนายเด้อวาสนาดีอยู่เจ้าสิเป็นคุณนายเด้อ ตอนนี้เป็นคุณนายไป
บ่ท่านเป็นจ้า
ต่อไปสิเป็นคุณนายสบายบ่ลำบากเลยเจ้าเด้อ เพราะตอน39เนาะ ปีนี้อายุเจ้ามาตกหนักใจสีได้ดูได้ปีนี้เด้อมีรุ่นเราบันใหญ่ทุกงวดเด้อ
จ้า
ปีนี้พึ่งนาค ไปใส่มาใส่มีนาคีและนาคาเป็นบริการติดตามตัวเจ้าตลอดเวลาเพราะฉะนั้นใส่บาตรทำบุญเอาไว้เด้อ
จ้า
ปีกายหยุ่งปันไกเชียไหมเจ้า
ฮะ
ปีกายหยุ่งปันไกเชียไหมปีนี้ดีสุเดือนเด้อ
จ้า
พึ่งพญานาค
อีหลีอยู่แต่ว่ากระถือหวยทุกงวด
ถือบ่ทอนี่บ่ทอปีนี้ปีนี้ถืองวดเดียวมีโอกาสได้หลักล้านปีกายถือดูก็บ่รวยเด้อโชคหน่อยปีกายปีนี้โชคสิหลายคันปีกายได้แสนปีนี้สิได้ล้าน
โอ้สาธุ
พึ่งพญานาคนาค
ปีกายได้หลาย280
นาคหมายเลข48หมายเลข48มา หมายเลข48ดึงมาดึงมาอีก ดึงมาหมายเลข48ดึงมา นี่เพิ่มพญานาคเจ้าไปเด้อ
จ้า
เอานี่งวดวันที่หนึ่งไปเปิดเบิ้งอยู่บ้านกับลูกกับแฟนอย่าพูดเบิ้งน้ำเด้อ
จ้า
หามลงเฟซลงร้านสิดังหาสิ่งไว้ได้เกเด้อ
จ้า
ฟังเด้อปีนี้ท่านพึ่งนาค ไม่ลำบากแสนสบายปีนี้สิสบายบ่บุญได้คือปีกาย
จ้า จ้า
เจ้านายช่วยชักนำให้เงินคำเป็นรางวัล
จ้า
แต่อาสันในกายามีโรคามาเบียดเบียนหรือปวดท้องเศร้าหมองใจ
จ้า
แต่อย่างไรก็ยังดีเพราะนาคีช่วยอุ้มชู
จ้า
มีศัตรูก็ไม่กล้าเพราะนาคาเป็นแท่นรองเรื่องคู่ครองต้องสมใจ
จ้า
อันลาภยศมีมากมายแสนสบายในพระทัยมีจิตใจอันผ่องแผ้วเหมือนได้แก้วมณีโชติ ปีนี้แหละเจ้าจะได้แก้วแหวนเงินทอง สิ่งที่เจ้าตั้งเป้าปีนี้สมหวังเด้อ
อ่า
แต่บางลายมืออะไร วาสนาดีเจ้ารถบ้านทองมีมาทุกอย่างเลยเป็น
จ้า
หนูเทวดาเลี้ยงนะเจ้าเด้อจะเกิดปีชวดเด้อ
จ้า จ้าแม่นจ้าเกิดปีชวด
ตกขุมทองหมายเลข9ย่างหน่อยในชีวิตสีนี้9 บาทจะได้ทองเด้อ
ตอนนี้ไก่แล้วแม่
ตอนนี้กายเลยมั้ยบ่ตอนนี้9 บาทต่อไปทีนี้9 กิโลเด้อ
จ้าโอ้เก้าวันตอนนี้90 โลแล้วจ้า
นะบ่ท้องไหมท้องไหม ที่มีอยู่อย่างหน่อย9 บาทพอบ้านยังบ่ตอนนี้
จ้า มีจ้า
แล้วเกิดพ่อสอยัง
พศ41
41ผู้นี้ผู้แรกผู้สอง
อันนี้ผู้ที่13
ปีไอ้ขานได้แล้วเด้อ
ฮะ
ปีขาน
จ้า
คนที่13
แม่นจ้าผู้ที่ 13
ปีขาน เจ้า ปีชวด เราขี่หัวไปสร้างเท่านาเจ้าขี่หางไปสร้างเท่าเราถือคู่เราเจ้พอจะได้คนที่14บ่มีแล้วเด้อผู้นี้สิพาเจ้ารวยบ่จำเป็นจะไปจมให้เราเด้อผัวเด้อ
อ่า บ่จมจ้าบ่เคยจม
เราจะพาเจ้ารวยผู้นี้แหละดี
จ้า
เป็นครูแล้วที่ผ่านมาบ่แม่นจักคนผู้นี้เป็นครูแล้วเด้อเพิ่นพาเจ้ารวยพาเจ้าสร้าง
จ้า จ้า